ยังรีบจังล่ะ
แตงโม อร่อยมาก
อย่าเอาทับทิมก่อน
เราชอบผลไม้
เอาทับทิมก่อน
พี่ไทยขายังไงคะบ้างวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
หวานมากค่ะ
ดอกไม้ delay เหรอคะหรือยังไงคะ
ไม่ใช่ดีเลยเป็นความผิดของพี่เองนะครับวันวาเลนไทน์ มันไม่ได้ลืมผมไปดูเวลาผิดมันไปดูเวลาผิดเพราะว่าหนึ่งเลย ของพี่ท็อปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิของผมขึ้นเครื่องที่ ดอนเมืองแล้วนี้เราไปจำของพี่ท็อปว่าพี่ท็อปเนี่ยประมาณ 10:30 น.แต่จริงๆแล้วของเราประมาณ 9:30 น.นะครับก็เลยสั่งดอกไม้ส่งโทรไปหานุ่นเองไงนะ ดารันอะไรนุ่น นุ่นดารันที่เขาขายดอกไม้บอกว่านุ่นช่วยพี่หน่อยนะ พี่รู้ว่ามันเช้าแต่ยังไงพี่จะบินเนี่ยประมาณ 10:30 น.ขอให้ดอกไม้เนี่ยมาส่งตอน 9 โมงได้ไหมอยากจะเซอร์ไพรส์น้องเขาอ่ะ น้องนุ่นบอกว่าโอ้โหเช้า 9 โมงเหรอพี่9 โมง 9 โมงส่งให้พี่หน่อยนะนุ่นบอกโอเคโอเคแต่ค่าส่งจะแพงหน่อยนะพี่บอกโอเคแพงเท่าไหร่ไม่ว่าก็ขอให้มาถึงที่สนามบินเนี่ย 9 โมง โอเครับปากตึ๊บพอถึงเรียบร้อยเช็คอะไรเรียบร้อยปุ๊บเอาชวนน้องกับคุณแม่ขึ้นไปทานอาหารกันข้างบนก็นั่งทานก็ยื้อแล้วแม่กับน้องนี่ได้เวลาแล้วเข้าไปข้างในดีกว่าเราก็บอกเดี๋ยวก่อนแม่แป๊บนึงผมหาซื้อนู่นนี่นี่คือจะพยายามยื้อเวลาแบบให้มันเมื่อไหร่จะ9 โมงพอ9 โมงปุ๊บเราจะบอกว่าเดี๋ยวผมขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งจะลงไปเอาดอกกุหลาบแล้วเอาขึ้นมาพร้อมดอกกุหลาบ อย่างนี้
ปรากฏว่า
9:10 น.เฮ้ยทำไมมันยังไม่มาน้องเขาก็เร่งแล้วไปเหอะไปเหอะพี่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ boarding แล้ว ไอ้เราก็โทรหาคนที่ส่งดอกกุหลาบไอ้น้องถึงไหนแล้ว โอ้โหพี่รถติดมาก นี่9 โมงกว่าแล้วถึงไหนแล้วตอนนี้อยู่ห้วยขวาง <laughs> อยู่ห้วยขวางโอ้โหแล้วมันจะทันได้ยังไงเขาบอกว่าเนี่ยผมเร่งให้ทันให้เร็วที่สุดก็เลยตอนนี้อีก15 นาทีถึง15 นาทีถึงเครื่องบินออกไปแล้วแน่นอน หมดสิทธิ์แล้วเราก็เอาไงดีวะ ก็ไม่มีอะไรก็ขึ้นไปบอกน้องสารภาพกับน้องเขาตามตรงเขาบอกโอ้เอ็นดู
พี่ไทยหน่อยไหมครับกะจะเซอร์ไพรส์แต่แบบเซอร์ไพรส์มันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความผิดของเราเองเราไม่นอนเราคือความผิดของเราเองไม่เป็นไรพลาดไปแล้วก็เลยฝากดอกกุหลาบช่อนั้นนะให้คุณพ่อน้องเขาเนี่ย เอากลับไปบ้านด้วยแล้วเดี๋ยวพอกลับไปบ้านน้องเขาน่าจะเจอแต่วันกลับกรุงเทพเนี่ยคุณพ่อเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าเอาดอกกุหลาบช่อนั้นกลับมาให้ ใช่แล้วกลับมาให้พี่ และให้พี่เนี่ยมอบไปเขาตรงที่สนามบินให้ที่สนามบินเลยมันหลังวาเลนไทน์แล้วนะครับแต่เป็นความรู้สึกที่ดีมาก น้อง ทำเหมือนกับว่าเป็นวาเลนไทน์วันนั้นก็ส่ง ดอกกุหลาบด้วยมือของตัวเองก็โอเคครับ
วาเลนไทน์ในรอบหลายปีเลยไหมครับพี่ไทย
รอบหลายปี
ในรอบหลายปีไหมครับ
ที่แบบได้กลับมาแบบกระชุ่ม
กระชุ่มกระชวย
ใช่ก็คือวันวาเลนไทน์ปีนี้รู้สึกว่ามันมีค่านี่คือวันวาเลนไทน์ปกติก็แค่ ฟังแล้วก็ผ่านไปฟังแล้วก็หูทวนลมไปคือวันวาเลนไทน์แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเรา ประมาณก็มีแค่ลูกๆเอาดอกกุหลาบมาให้อะไรอะไรแต่แบบ moment อย่างนี้ไม่มีมาประมาณ 6-7 ปีแล้ว
มัน fulfill ไหมคะมัน fulfill เราไหมคะ
feel ครับมันก็มันเต็มเลยนะรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกว่าโอ้ ทำไมเขาถึงมีวันนี้เพราะแบบนี้นี่เอง
ถือเป็นหนึ่งวันที่พิเศษสุดๆ
ใช่ครับแต่ของเราทุกวันก็เป็นวันที่พิเศษอยู่แล้วครับ ไม่ใช่วันวาเลนไทน์อย่างเดียว
อย่างน้องก็มีของขวัญให้ด้วย
น้องมีของขวัญให้เป็นเสื้อกับกางเกงเข้า เหมือนกับว่ากางเกงวอร์มเสื้อเป็นเสื้อแจ็คเก็ตคือให้เหมือนกับกางเกงเสื้อกางเกงเหมือนกันแล้วน้องเขาก็มีชุดหนึ่งก็บอกว่าเอาไว้ไปไหนแล้วใส่ให้เหมือนกัน
คือน้องตั้งใจ
เลยอ่ะ
น้องตั้งใจเลือกให้ไหมคะ
ใช่ฮะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไปไหนแล้วนัดกันนะแล้วใส่เหมือนกันโอ้โห
ยิ้ม
อายุขนาดนี้แล้วต้องไปทำแบบนี้
ใส่เสื้อคู่ตอนอายุ
ใช่
แต่เราก็ยินดีที่จะทำ
ยินดีสิเราไปขัดเขาทำไม
ไม่กล้าขัดเนาะ
ไม่ขัดไม่ขัดครับไม่ขัดช่วงนี้อะไรก็เอาไว้ก่อนแล้ว
กับความรักครั้งใหม่ของพี่ไทด์ครับหลายคนก็บอกว่าดูแบบเหมือนดูเด็กลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ไทด์ว่าไงบ้างจริงไหมคะ
เรารู้สึกว่าเราจริงไหม
ก็ดีนะครับสุขภาพร่างกายหรือว่าจิตใจมันดีอ่ะมันดีเพราะว่า น้องเขา เป็นคนที่ดีและเป็นคนที่เก่ง
อืม
เราทำอะไรหรือ โดยที่เกิดว่า มันไม่ถูกไม่ต้องหรือว่ามันไม่สมควรอายุขนาดนี้แล้วอะไรน้องเขาจะมีความห่วงใยมาให้เขาจะบอกอย่างงู้นอย่างนี้แนะนำนู่นนี่แนะนำพี่เดี๋ยวหนูจะพาไปร้านนี้นะไปดึงหน้าไปนวดอะไรบอกว่าไอ้เรื่องแบบนี้ไม่ต้องมากับพี่เลยพี่ไม่เอาเลย ตั้งแต่มาไม่เคยนวดหน้าไม่เคยไปดึงอะไรบอกว่าพี่อายุพี่เยอะแล้วมันต้องทำนะพี่อะไรประมาณนี้เอาอ่ะ สรุปแล้วนี่รักกันด้วย <laughs> ใบหน้าหรือว่าด้วยความดีหรือว่าด้วยอะไรเขาบอกว่ามันต้องทำดูดีนิดนึงประมาณนี้เราก็ ก็แล้วแต่ละกันแต่ตอนนี้เขาก็ คือโชคดีอย่างนะครับพอมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาพอรู้ว่างานน้องเขาเนี่ยโอ้โหไหลมาเทมาเลยนะ รับงานไม่หวาดไม่ไหวแล้วพี่เองก็ได้รับงานด้วยรับงานคู่
ค่ะ
ตอนนี้รู้สึก 4-5 รายการแล้วนะที่เขาติดต่อมา ก็รู้สึกว่าโอเค มันก็เป็นอะไรที่เป็นความรักที่ดีอ่ะโดยที่เราไม่หวังที่จะแบบ หวังอย่างเดียวคืออยากให้มันไปตลอดรอดฝั่ง
อืม
เรื่องอายุไม่เป็นอุปสรรคใช่ไหมคะพี่
แค่นั้นเอง ไม่เป็นอุปสรรคเลย
เพราะเราเด็กได้ตลอด
ให้ ฮะ
เพราะเราก็เด็กได้ตลอด
ครับ
เรื่องการปรับตัวล่ะ
ไม่เป็นอุปสรรค
ปรับจูนกันเยอะไหม
ปรับ ตอนนี้ปรับไอ้ไม่ไอ้ปรับตัวไม่เท่าไหร่แต่ปรับกับคุณแม่เนี่ยสิ
ยังไงคะยังไงคะ
<laughs> เพราะเมื่อก่อนเราเป็นเพื่อนกัน
นี่เราต้องเป็น
แล้วตอนนี้เราเรียกแม่เขาว่าอะไรคะ
ก็เรียกพี่
อ่า
บางทีเรียกพี่บางทีก็เรียกแม่แต่ตอนนี้ติดน้องก็คือเรียกคุณแม่คุณแม่ตลอด คุณแม่ตลอด
เพราะด้วยความที่ช่องว่างมันไม่ใช่5 ปี10 ปีแต่มันเป็นถึงเกือบ
เกือบ30
ใช่เนี่ยหลายคนก็แบบอุ้ยมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยระหว่างคู่เรา
คือถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เหมือนกับทุกๆวันนะผมคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับอายุนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ดำเนินชีวิตของเราเขาก็ดำเนินชีวิตของเขาแค่มา
อืม อืม
เจอกันแล้วมาปร
อืม
ับวิธีการคิดนิดหน่อย ปรับวิธีการใช้ชีวิตนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่ผ่านมา มันก็โอเคผมเริ่มทำงานกับน้องตั้งแต่น้องอายุ18 ตั้งแต่น้องยังเรียนอยู่นะเรียนมหาวิทยาลัยตั้งแต่อายุ18ทำงานกับน้องมาก็โอเคน้องก็เป็นคนน่ารักนะครับทำมาจนกระทั่ง
อืม
ไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตเนี้ย จะต้อง น้องทับทิมจะต้องมาอยู่ในชีวิตเรา
อ่า
ปกติก็แค่ร่วมงานกัน นู่นนี่ทุกวันอะไรเจอกันหยอกเย้ากระเซ้าอะไรกันก็คือน้องกับพี่เท่านั้นเองนะครับ
แล้วจุดไหนที่ทำให้พี่แบบมั่นใจว่าแบบคนนี้แหละใช่เลยอะไรเงี้ยพี่ไทย
มันมีหลายเรื่องนะมันมีหลายเรื่องไม่ใช่น้องอย่างเดียวก็คือคุณแม่ด้วยคุณพ่อด้วยทั้งครอบครัวเขาด้วยนะครับ
อืม
ที่ เอ็นดูและก็เมตตาไม่ว่าจะทำอะไรขอให้บอกคุณแม่คุณแม่ก็จะจัดการให้
อืม
ไอ้เรื่องโควิดนี่เป็นสิ่งที่สำคัญเลยที่ผมเคยเล่าไปเคยบอกไปนะเรื่องโควิดเนี่ย คือเป็นคนที่กลัวเข็มมากที่สุดในโลกเป็นคนที่กลัวเข็มมากที่สุดในโลกแต่น้องเขาทำให้ผมเนี่ย ฉีดวัคซีนได้ ฉีดวัคซีนได้ ฉีดไป2เข็มก็เนี่ยคือเข็มแรกรู้สึกเอ๊ะเข็มที่2รู้สึกรัก
ว้าย
ตายแล้ว
เอ๊ะรัก
หนู
แล้วเข็มที่สามล่ะ
ไม่มี
อ๋อ
เลยเข็มที่3ยังไม่ได้ฉีดเพราะว่ารู้จักเคเยาวราชก่อน <laughs> ก็เลยไม่ฉีดเลยเพราะว่ามีผลิตภัณฑ์ดีเข้ามาก็เลยหยุดฉีดนะครับก็มันเป็นอะไรที่แบบ ชีวิตเรามันก็มีความสุขขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตอนอายุ63
พี่ไทยเขามีอีกวลีหนึ่งที่เขาบอกว่าเลิกกินหมูเพราะหนูคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ขอแซว
เลิกกินหมูเพราะหนูคนเดียวจริงๆแล้วมันเป็นสำนวนที่โอเคฟังแล้วมันน่ารักดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยไทยเนี่ยเลิกกินหมูมาประมาณเกือบ10
อ่า
ปี
ค่ะ
เกือบ10 ปีเพราะว่าวันนั้นวันเกิดน่าจะอายุประมาณ55 หรือ56นี่แหละแล้วก็ไปเห็นหมูที่เขาจะเอาไปเชือดเนี่ยมันร้องร้องแล้วน้ำตาไหลร้องน้ำตาไหล เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย สงสารมันมาก ก็เลยแค่นึกในใจว่าต่อไปนี้จะเลิกกินหมู จะไม่กินหมูอีกต่อไป แค่ตรงนั้นมาเท่านั้นเอง แค่ตอนแรกกะว่าแค่ปีเดียวเพื่อให้วันเกิดเป็นของขวัญวันเกิดของตัวเอง ปีหนึ่งผ่านไปปีสองผ่านไปปีสามผ่านไปปีสี่ผ่านเฮ้ยมันไม่เป็นไรนี่เราไม่กินหมูชีวิตร่างกายเราก็เหมือนเดิมเหมือน ก็เลยยาวตลอดชีวิตเลยไม่กินหมู แล้วมันเข้ามาตรงประเด็นกับน้องก็เป็นอิสลามด้วยไง ไอเราก็ด้วยว่าเลิกกินหมูเพราะน้อง
คือไม่ได้กินมาก่อนนะ
ใช่ไม่ได้กิน
อย่างความฝันของเขาเขาอยากแต่งงานไหม
ใครนะคะ
เขาอยากแต่งงาน
อนาคตไว้ยังไงคะพี่ไทย
ไหมคะว่าจะ
อ๋อน้องเขาก็อยากแต่งงานเพราะน้องเขา30กว่าแล้วใช่ไหมครับ30กว่าแล้วก็คุยกันนะครับ ก็คุยกันเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็เลยบอกน้องเขาว่าเราต้องทำอนาคตทำให้ทุกอย่างมันมั่นคง พอมั่นคงแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ ขอให้เราไม่มีหนี้มีสิน จะทำธุรกิจอะไรต่างๆ ลงทุนอะไรให้มันมีหลักฐานมั่นคงแล้ว ถึงเวลานั้นเราก็แต่งได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยึดติดกับเรื่องอายุ ที่จะแต่งอายุ 15 เนาะก็พอดี35เหลืออีก 2 ปี 3 ปี 4 ปีแล้วแต่การเวลาแล้วกัน
ตัวพี่ไทยก็คือคุยกับคุณแม่ด้วยแล้วก็คุยกับน้องด้วยใช่ไหมคะเรื่องของการวางแผน
คุยฮะคุยคุณแม่เขาก็คุยนะครับ เพราะว่าน้องเขาก็อายุเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าแล้วมีเพื่อนเขาด้วยนะมาแนะนำด้วยนะเพื่อนเขาอ่ะบอกว่านี่เธออัญลิน เธอต้องฝากไข่แล้วนะ <laughs> เธอต้องฝากไข่แล้วนะแล้วเขาก็คุยกันผู้หญิงกับผู้หญิงอะนะเราก็ไม่รู้หรอกแต่เขามาบอกเราว่าเนี่ยเขาให้น้องฝากไข่อะไรประมาณนี้
แล้วแบบนี้พี่ไทยต้องเปลี่ยนศาสนาไหมคะ
เรื่องศาสนาเดี๋ยวยังไม่บอกตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงถ้าเกิดเราจะแต่งงานกันคือมันต้องมีนะครับ เพราะว่าเราต้องให้เกียรติน้องเขานะครับ
แต่เหมือนน้องลูกๆของพี่ไทยก็เข้ากันได้ดี
เข้าใจไหมคะ
เข้าทับทิม
ก็ได้นะครับ ก็ลูกๆเขาก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ เพราะว่าเห็นเขาเวลาเขาอยู่ด้วยกัน หรือว่าไปไหนไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าพอถึงเวลาตอนคืนเขาก็มาเล่นเกมด้วยกัน เอาเล่นเกมจากมือถืออะไรต่างๆ ก็ดูโอเค
ค่ะโอเคพี่ไทยขาต้องตัดทับแตงโมไปแล้ว
ทับทิม
ทับทิมไปแล้ว
สับสนแล้วเนี่ย
แตงโม
ผลไม้
พี่แตงโมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ฮะ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มีคืบหน้า
คืบหน้ายังไงบ้าง
คืบหน้าเหรอตอนนี้ DSI ผมเพิ่งเอาไปให้ข้อมูลนะครับ ไปให้ข้อมูลที่ DSI แล้วไปฟังข้อมูลจาก DSI เนี่ยผมว่า โอ้โหตอนนี้ผมคิดว่าคนที่อยู่บนเรือเนี่ยร้อนหนาวๆแล้วผมมั่นใจเลยในใจผมยิ้มแล้วว่าใครที่ทำอะไรไว้กับน้องเนี่ยต้องได้รับกรรมผลที่เขาทำนะครับแต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาพอถึงเวลาเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างหลักฐานต่างๆนะครับที่เขารวบรวมแล้วมั่นใจว่าน้องถูกฆาตกรรมแล้วทุกคนนะครับที่อยู่บนเรือใครที่ทำสำนวนอะไรต่างๆเนี่ย ต้องโดนออกมาทั้งหมดนะครับเพราะว่าเขามีรายชื่อไว้ทั้งหมดอยู่แล้ว
หลังจากนี้จะพวกกู้ภัยก็จะไปให้ข้อมูลกับทาง DSI ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ากู้ภัยหนึ่งได้รับ แจ้งจากใครที่ไหนเวลากี่โมงให้ตรงกับที่เขาแจ้งหรือเปล่า
ค่ะ
ว่ากี่โมงบอกว่า มีคนตกเรือตายหรือว่ามีคนตกเรือทรายหรือว่ามีคนตกเรือบรรทุกทรายไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญประโยคที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าคนในเรือแจ้งมาบอกว่ามีคนตกเรือตาย เขารู้ได้ไงว่าตกไปแล้วตาย
ตกไปแล้ว อืม
ถ้าตกเรือทราย แสดงว่าต้องมีเรือทรายวิ่งผ่านตรงนั้นแล้วมีคนตกไป
ผ่าน
ตกเรือขนทราย เรือขนทรายจอดอยู่แล้วกำลังขนทรายจากบกขึ้นมาบนเรือแล้วคนตกลงไป
ค่ะ
มันมี3เคสนะครับทีนี้ เด็กอาสาเนี่ยไปถามชาวบ้านแถบนั้นหมดแล้วนะครับว่า ไม่มีใครรับแจ้งหรือว่าใครตกเรือทรายหรือตกอะไรถ้าอย่างนั้นก็ตรงประเด็นว่ามีคนตกเรือตาย
ตาย อืมตัวพี่ไทยจะไปอีกไหมคะที่ DSI
แล้วแต่ว่า DSI เขาจะร้องขอมา จะร้องขอมาก็ไปมาให้ไปอยู่แล้วครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นิด